เนี่ยฟาดบ่แห้งก็บ่เจ็บ
อันนี้เอาไปหางก็เฮ็ดคุณก็เอาไปหาง
อืม
คุณเอา
เราอยากได้
ไปแล้วนะ
หัน
แล้วรู้เขาอะ
เนี่ยมันก็บ่นั้นเนาะ
ทางหูมันนั้น
กันแล้วเมื่อวานจ้างเขาหอบเมื่อวานเนี่ยแล้ว
เอา
อันนี้นั่นทางเขาจุกเนาะเนี่ย
ทางอันที่โซ่นี่ทางพื้น
ข้างล่าง
อืม
เฮ้ยก็ซื้อเป็นตาอันใดบ่ดีก็ไปซื้อมาจ้ะ
อันเท่าใด
หันไป
ก็หันไปก็ดีแล้วก็
เออ เพิ่นไปตัดวัดเอาเดียว
ไปวัดเอา
คันหาบ่มีเว้นแล้วบ่เห็นหูเนาะ
เห็นบ่ได้ อันนี้ก็สิได้ไปเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนบ่ได้
อืมโอ้ยก็ได้ตะเวนเนี่ยบ่ตะเวนเวนหูมืดกึบซื้อแนว
มืดยังบ่ใส่ก็ได้
อืม
มันโจกนานได้
ก็อีได้พื้น
อืมโอ้นานได้เฮ็ดเฮ็ดเนี่ย
เรียนหรือ
เรียน ยกเบิดเนาะ
อืมมันได้จุกเบิดนี่ว่าเฮาบ่ได้เซาตั้งไปอย่างนี้จะเฮาล่วงซื่อ
ลวงเทียเดียว
อืมลงทีเดียว
ลวงเทียเดียวแล้วเขาก็มัน
อืมมัน
แล้วบัดนี้เขาก็โจกไปเรื่อย
รถทีเดียวมันก็
แล้วมัน
นั้นมันก็บ่แน่นเนาะ
อืม
ๆอืม
แล้วมันนานได้จ้ะว่า
มาเบิ่งนี่